รถไฟมาแต่เช้า จอดหน้าประตูวัดเดี๋ยวกลับไม่ได้ไฟเปิดอยู่ สีขาวจอดอยู่หน้า ทางเข้าวัด ของใคร เดี๋ยวจะกลับไม่ได้ <coughs> หน้านี้ปีใหม่แล้วฝนไม่ตกไม่รู้จะตกตรุษจีนหรือเปล่า โยมที่ เปิดน้ำ สปริงเกอร์ โยมต้องดูด้วย เราเปิดสปริงเกอร์เนี่ยหัวมัน ตันหัวมันไม่ ทำงานน้ำก็ไหลอยู่ ที่เดียว นั้นบางที เราเจตนาดี รับหน้าที่เปิดน้ำ แต่เปิดอย่างเดียว มันก็เหมือนหุ่นยนต์ดิ เพราะตอนนี้เราต้องการน้ำ ไปเลี้ยงต้นไม้นี่ เนี่ยน้ำสองจุด ที่เปิดแล้วมันไหลลงไปใต้ดิน ซึมออกมาตามหินเนาะแสดงว่ามันเยอะ เนาะนี่ต้อง เวลาเปิดสปริงเกอร์เปิดสายน้ำ ต้องดูด้วยเนาะตอนนี้ ว่าน้ำนี่มัน เราใช้น้ำฝนอย่างเดียวเนาะน้ำบ่อ ตอนนี้มันก็ไม่มีตาน้ำซึมด้วยมันเป็นน้ำฝนอย่างเดียว เนี่ยน้ำที่ใช้กันอยู่เนี่ย เราไม่รู้ว่าปีนี้จะปิดวัดวันไหนก็นั่นแหละน้ำไม่พอก็ต้องปิดวัดแหละ นั้นต้อง ดูน้ำด้วย <coughs> จะให้เกิดประโยชน์ เนี่ยมาก็ <coughs> ทำที่ เก็บน้ำที่ใช้เอาไว้ เอามารีไซเคิลรดต้นไม้ เพราะมันหมุนเวียน นะมันจะได้ประโยชน์กับต้นไม้ด้วย ดีกว่าปล่อยให้มันไหลทิ้งไปเปล่าๆ นั้นเนี่ยการอยู่ภูเขาเนี่ยมัน ไม่เหมือนกับที่ที่มันมีน้ำ สะดวก ในป่าปามก็มาน่ะหน้าถนนนะยังไม่ขึ้นเขาเนาะ <coughs> ไม่รู้ว่าเขา จะ เอามาขึ้นเขานี่จะได้หรือเปล่าใช้ประปา <coughs> แต่บางทีมันก็ขึ้นไม่ถึงเนาะ <coughs> แต่บางทีมันก็ยังดีอ่ะเรา ไปทำที่เก็บน้ำประปาไว้ข้างล่างแล้วก็ สูบขึ้นมามันก็ยังได้อยู่เนาะ ใจไขว่คว้าหน่อย เพราะมันตกมาบนภูเขาเนี่ยมันไม่ไหลที่มันสูงกว่าที่อื่นเขามันก็ไหล ลงไปที่ต่ำ เราอยู่บนภูเขานี่ต้อง ก็บอกน้ำมีค่ามากกว่ายาหยอดตา น้ำนี่มันใช้ทุกวัน แต่ยาหยอดตาเนี่ยนานๆเรา จะหยอดสักที นั่นแหละค่าน้ำมันแพงกว่าค่ายาหยอดตาเยอะ เพราะยาหยอดตามันไม่ค่อยได้ใช้นี่ บางทีปีหนึ่งเราไม่ได้ใช้สักทีหนึ่ง ก็จึงบอกว่า แต่น้ำที่นี่มีค่ามากกว่ายาหยอดตา เห็นไหม เพราะมันใช้ทุกวันไงยาหยอดตาไม่ได้ใช้ทุกวัน เนี่ยบางที หน้า นี่กุมมกรากุมภามีนา3 เดือน และปีนี้น้ำ ไม่เต็มที่ด้วย ช่วงหน้าฝนน้ำมันตกมาไม่เยอะ ในสระน้ำเก็บน้ำไม่เต็ม ปีนี้เราก็เลย กำลังจะทำสระน้ำ จะ ขยาย เพราะถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยเรารับคนไปมากเนี่ยเราก็ได้เฉพาะหน้าฝนเองเนาะ หน้าฝนเนี่ยน้ำของเราก็ไม่ขาด แต่หน้าแล้งเนี่ย ฝนไม่ตก เราใช้น้ำบ่ออย่างเดียว จึงต้องทำ โครงการเก็บน้ำก่อนเพื่อจะขยาย รับคน พอทำบ่อน้ำเราก็จะต้องทำที่ รองรับ คนที่มาเทศกาล จะเป็นที่พักรวม แต่ก่อนก็จะขยายห้อง ก็เป็นที่พักรวมเนี่ย เราลงทุนผิดกันเยอะ พระโยม เป็นห้องเนี่ย นี่ตอนนี้โยมพัก4 คนโยมก็บ่นแล้ว แต่มาจะทำ <coughs> ตอนนี้จะ รองรับคน 2,000 คนนะ จะทำ4 ชั้น ชั้นหนึ่งพักได้500 คน เนี่ยเป็นห้องรวม ตอนแรกก็จะคิดว่าจะทำ200 ห้อง ให้โยมมาจองห้องเหมือนกับที่ทำ100 ห้องเนี่ย แต่เรา ถ้าเราทำอย่างนั้นเราจะรองรับคนได้ 400-500 แต่ถ้าเราทำเป็น ที่พักรวม มันก็จะได้ 2,000 เนาะ ก็เลยคิดว่าต้องทำเป็นที่พักรวม เวลาคนมาเยอะๆ2 วัน 3 วันก็ไปอยู่ รวมกันนอนเป็นชั้น ไม่ต้องใช้ที่นอนมาก เพราะโยมมา ไม่กี่วันนี่ พวกที่มาอยู่หลายๆวันก็มาอยู่ในห้อง มันก็จะอิสระหน่อย นี่มีแนวคิดอย่างนี้ ว่ามันจริงๆแล้วมันค่อยๆขยายมา อย่างอาคาร4 ชั้นที่เป็นห้องรวมเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าจะทำกั้นเป็นห้อง แต่พอ มีเทศกาลทีนึงอีกโยมล้นอันมาก็เลยต้องเปลี่ยน เป็นจะ เป็นห้องห้องแล้วก็ต้องมาเป็นที่พักรวม เนี่ยในอาคารนั้นก็พักได้ประมาณ500 คนนะ ตอนนี้เราก็ 1,200 1,300 เนี่ยเรา มี ไม่ต้องใช้มุ้งไม่ต้องใช้กฎเนาะ แต่ 1,500 คนเนี่ยมันยังต้องใช้มุ้งใช้กฎอยู่ ต่อไปก็จะรองรับอีก เพิ่มมาอีก 2,000 คนนี้ก็ประมาณ 3,500 คนนะ ที่อยู่แล้ว ไม่ต้องมากางกฎ ไม่ต้องใช้มุ้ง เทศกาลก็จะรับได้เยอะแหละ แต่ก็คงต้อง อีกปีหนึ่ง2 ปี ไม่รู้ว่า เราเก็บน้ำแล้วน้ำมันจะอยู่เหมือนกับที่เราคิดไหม อย่างที่สระน้ำหน้าอาคารเนี่ย มันก็อยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองเนาะ มันอยู่ได้ครึ่งเดียว แต่มันก็แห้งเร็วอ่ะตอนหน้านี้มันก็จะแห้งเร็ว นี่ก็เมื่อปีที่แล้ว ปลายปีนี่แหละ ก่อนที่ฝนจะหมดก็เอาดินมา 200-300 เที่ยวเหมือนกันมั้งดินเหนียว เอามา เพื่อมาอุดน้ำที่มันรั่ว เพราะดินลูกรังเนี่ยมันเก็บน้ำไม่ดีเหมือนกับดินเหนียว นี่ก็เลยเอาดินเหนียวมาใส่ อันนี้จริงแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละเนาะ เนี่ยเพื่อจริงๆหน้านี้ต้นไม้มันก็ต้องการน้ำ แล้วตอนนี้โยมก็ปลูกต้นไม้เยอะๆด้วย มีสวนหย่อมมีต้องการน้ำ และน้ำ ลำพังน้ำใช้มันก็เยอะแล้วอ่ะ แล้วมามันน้ำรดต้นไม้อีก <coughs> อาตมาก็เลยต้องหาช่องทาง เอาน้ำที่ใช้แล้วมารีไซเคิลรดต้นไม้ <coughs> สมัยก่อนมันก็เนี่ยข้างหน้า ตรงนี้มันก็มีที่เก็บ น้ำเหมือนกันเนาะแต่เรา ให้มันซึมไปตามธรรมชาติ <coughs> บางทีมันก็ซึมไม่ทันเหมือนกันหน้าฝนเนี่ยมันจะซึมไม่ทัน <coughs> ทีแรกก็คิดว่ามีโครงการที่จะเก็บน้ำ <coughs> เอาไว้ใช้รดต้นไม้นี่แหละ ก็เลยขวางท่อ เม็ดหนึ่งเนี่ยหลาย <coughs> เนี่ยหน้า อาคารเนี่ยข้างใต้ขึ้นไปมันก็ยัง มีน้ำมาไว้ให้ต้นไม้บ้างซึมลงดินบ้าง <coughs> คือ เราอยู่ภูเขาเนี่ยมัน น้ำไม่สะดวกสบายหรอกเนาะถ้าไม่ใช่หน้าฝน แต่หน้าฝนเนี่ย <coughs> มันก็ใช้ได้ใช้แต่มันจะมาเก็บ ตุนไว้หน้าแล้งเนี่ยปีนี้มัน โดยเฉพาะน้ำที่ลงจากภูเขาเนี่ยมันน้อยไม่เต็มสระ ได้ครึ่งสระเอง แต่ปีหน้าเนี่ยคิดว่าจะเก็บ เต็ม <coughs> เม็ดเต็มหน่วย นี่ก็ทำมาหลายเดือนแล้ว โยมถวายที่แต่ยังไม่ได้โอนเลย โยมก็ตกลงซื้อที่ จ่ายมัดจำไป ล้านหนึ่ง ถัดมาก็ ขอเขาปรับปรุงสระน้ำก่อน เพราะจริงๆแล้วก็ค่อยทำไปค่อยๆทำไปเราไม่ได้เร่งอะไร นี่ก็2 เดือนกว่าแล้วที่ปรับปรุงสระน้ำมาเนี่ยมันก็ได้เยอะแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เนี่ยที่อาคาร ฝั่งว่างๆตรงติดภูเขาแหละ แต่บางทีติดแล้วไม่รู้ว่ามันจะเก็บน้ำได้ดีเหมือนกับ บ่อข้างล่างเขาหรือเปล่า เนาะ แต่ตอนนี้เราก็มี น้ำ ปลายปีเนี่ยประมาณสัก น่าจะพอรดต้นไม้แหละ ที่กำลังถ่าย จากบ่อหนึ่งมาใส่อีกบ่อหนึ่ง พิธีกรรมของการทำสระน้ำ เนี่ยก็เลย <coughs> เอามาคุยให้โยมฟังบ้างเนาะ คือ ในอนาคต ตอนนี้เรา รองรับได้สบายๆแล้วระบบอ่ะ แต่วัดเนี่ยมันจะขยายอยู่ไปเรื่อยๆธรรมดาแล้วอ่านมาก็ คิดว่า5 ปี <coughs> จะขยายครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันรอไม่ได้แล้วเนาะนี่ทำทุกปี <coughs> ก็อาศัยปัจจัยที่โยมทำบุญกันอยู่นี่แหละ เอามา <coughs> ขยาย เนี่ยคือ สัก10 ปีหลัง6-7 ปีมาแล้วเนี่ยทำติดต่อทุกปีทำทั้งปีด้วย <coughs> ไม่ใช่ทำแล้วทำหยุดแต่ตั้งแต่เริ่ม สร้างอาคารที่พัก100 ห้องอ่ะ อันนี้เราทำมา ทุกปีเลยทำติดต่อ บางทีมันก็เบาบ้างบางทีมันก็ รีบบ้างนะ บางทีอาคารใหญ่มันเสร็จแล้วเราก็เพลาๆประมาณเริ่มใหม่ <coughs> แล้วก็เสร็จอาคารมาอีกอาคารหนึ่ง เพิ่มคนได้ประมาณ500 คน แต่มันก็เต็มแล้วอ่ะนะ คิดว่า5 ปีจะขยายยังไม่ทันเสร็จเลยมันรออยู่แล้ว เต็มอัตราไปอีกแล้ว นั่นก็เลยต้องเนี่ย พิจยายอีก นั้นก็ได้อาศัย ปัจจัยที่โยมมาทำบุญกันอยู่นี่แหละ ก็อย่างที่นี่ของเรา ทำงานศาสนาเราทำหลายด้าน พิมพ์หนังสือเพื่อจะรักษาศาสนาด้วย ทำพวก บาลีไวยากรณ์ ที่เป็นตำราที่หายากๆตอนนี้เรามีบุคคลที่ เขาไปศึกษามาเป็น 20-30 ปีเนี่ยเนาะต้องใช้เวลา 20-30 ปีศึกษาเนี่ยมันจึงจะมาทำคัมภีร์ได้เนาะ แต่นี้ก็พิมพ์ไป หลายคัมภีร์แล้ว มันต้องใช้ งบ ไปหลายหลายด้าน ดังนั้นแต่ละปีนี่ ตอนนี้ในบัญชีนี่ปีหนึ่ง ใช้ หลายสิบล้านอยู่เนาะ อย่าง <coughs> ปีที่แล้วก็ ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครูปีที่แล้ว รายใช้จ่ายปีที่แล้วประมาณเท่าไหร่
จำได้
ก็ท่านเนี่ยทำบัญชีอยู่อ่ะ
อาจารย์ทำ
น่าจะ30 กว่าล้านแล้วมั้งเมื่อปีที่แล้ว อย่างเบาๆอ่ะเนาะ <coughs> เนี่ยเราอยู่กันอย่างเนี้ย เราก็ ทำให้มันสะดวกสบายหน่อย <coughs> แต่มันก็ไม่เหมือนอยู่บ้านหรอก นั้นบางทีโยมที่มาแล้วเนี่ยโยมตั้งใจกันหน่อยเนาะ <coughs> เพราะเรา ตอนนี้โยม เราไม่ได้รับทั่วไปเรายังมีกฎเกณฑ์ของเราอยู่ เมื่อมีโอกาสมาแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ แต่ลองการเดินทางสู่ความสุขพร้อมกันสิ เสียงดังเสียงดัง เสียงดังขึ้นหน่อย ตรงนี้เป็นหลักที่โยมจะต้องเข้าใจนะ และต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวโยมไหว้พระกันคุกเข่าขึ้น